สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว Samsung Galaxy Tab S หก Lite สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Samsung นะครับ แท็บเล็ตรุ่นนี้เขาแถมปากกามาให้ใช้งานด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังสนใจแท็บสักเครื่องหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้งานปากกาได้รุ่นนี้เหมาะเจาะเลย เพราะว่าปากกาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขียนได้ลื่นเขียนดีนะครับ ไม่มีอาการหน่วงเลยนะ และปากกาของเขาเนี่ยก็ยังสามารถแปลข้อความได้ด้วยนะครับก็คือแปลจากภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาไทย หรือจากไทยเป็นอังกฤษ หรือคุณจะแปลเป็นภาษาอื่นๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเนื่องจากว่าแท็บรุ่นนี้นะครับเขาเน้นมาในเรื่องของการใช้งานปากกานะครับผมก็จะมาเริ่มต้นจากการใช้งานปากกาในการเขียนกันก่อนก็แล้วกันนะครับการเขียนบนหน้าจอเนี่ยมันมีทั้งหมดสองแบบนะครับแบบแรกเลยก็คือแบบด่วนแบบด่วนก็คือเราสามารถที่จะเขียนบนหน้าจอได้โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับวิธีการใช้งานนะครับเราก็แค่หยิบปากกาขึ้นมาแล้วกดปุ่มปากกาแช่เอาไว้แล้วเคาะบนหน้าจอสองครั้งนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถเขียนบนหน้าจอได้แล้วครับส่วนแบบที่สองนะครับก็คือการเปิดใช้งานผ่านแอปโน้ตโดยตรงนั่นเองซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วิธีนี้นะครับหรือจะเปิดทางลัดโดยเข้าไปที่หน้าจอหลักนะครับแล้วกดปุ่มปากกาแช่ไว้เหมือนเดิมแล้วเคาะหน้าจอสองครั้งก็สามารถเปิดแบบทางลัดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่า feeling การเขียนดีมากเลยครับความรู้สึกเนี่ยเหมือนใช้ปากกาจริงๆเลยนะตอบสนองไวไม่หน่วงและเราสามารถวางมือบนหน้าจอและเขียนไปพร้อมๆกันได้นะครับจะไม่เหมือนกับพวกปากกาสไตลัสนะถ้าเป็นปากกาสไตลัสเนี่ยเขียนได้ก็จริงนะครับแต่ว่าจะวางมือบนหน้าจอไม่ได้นะครับซึ่งค่อนข้างลำบากในการเขียนและเรายังสามารถที่จะเลือกหัวปากกาได้ด้วยนะมีหัวปากกาเนี่ยหลายแบบเลยครับแล้วก็จะมีหัวดินสอด้วยและสามารถเลือกขนาดของลายเส้นได้นะครับและมีสีต่างๆเนี่ยให้เลือกหลายสีเลยครับส่วนการลบเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆเลยครับแค่เรากดปุ่มที่ปากกาแช่ไว้นะแล้วลากไปเลยนะครับจะลบตรงไหนก็ลากไปได้เลยสะดวกสบายมากๆและยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับก็คือจดไปด้วยบันทึกเสียงไปด้วยนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาเวลาที่เรียนในห้องเรียนแล้วกลัวว่าจะจดเลคเชอร์ไม่ทันเนี่ยเราสามารถที่จะจดไปด้วยพร้อมกับบันทึกเสียงไปด้วยก็ได้นะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือปากการุ่นนี้นะครับไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองสามารถใช้งานได้ตลอดทุกเวลาเลยครับไม่ต้องกลัวแบตหมดเลยนะส่วนการแปลภาษานะครับสามารถแปลเป็นคำสั้นๆเป็นช็อตๆก็ได้นะครับหรือจะแปลเป็นประโยคยาวๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการทำก็คือ เราเอาปากกาไปจ่อใกล้ๆหน้าจอนะครับแล้วเลือกการแปลภาษาเราสามารถเลือกภาษาต้นฉบับเนี่ยได้หลายภาษาเลยนะแต่ผมจะเลือกมาที่ภาษาอังกฤษนะครับแล้วเราสามารถที่จะเลือกภาษาปลายทางเนี่ยได้หลายภาษาเหมือนกันแต่ผมจะเลือกมาที่ภาษาไทยนะครับจากนั้นเนี่ยเอาปากกาไปจ่อคำที่เราต้องการแปลเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับง่ายมากๆส่วนใครต้องการแปลเป็นประโยคยาวๆนะครับก็เข้าไปเปลี่ยนจากตัว T ตัวนี้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นขีดสามขีดได้เลยเท่านี้เราก็สามารถแปลเป็นประโยคยาวๆได้แล้วหรือจะขยายกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับเพื่อแปลทั้งหน้าก็สามารถทำได้ครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ถือว่าดีมากๆเลยนั่นก็คือการเปลี่ยนลายมือเป็นข้อความนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์แป้นพิมพ์นะครับสามารถแปลงลายมือได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะอันเนี้ยผมแนะนำว่าควรจะเขียนตัวอักษรให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่การแปลงข้อความจะได้ทำอย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นและนอกจากนี้นะครับถ้าจะใช้ปากกาเนี่ยวาดรูปหรือระบายสีสำหรับเด็กๆเนี่ยก็เหมาะเลยนะทุกคนจะเขียนจะวาดผ่านตัวโปรแกรมโน้ตที่ติดมากับตัวเครื่องโดยตรงก็ทำได้ครับซึ่งผมลองให้ลูกสาวได้ลองวาดแล้วนะนางบอกว่าเขียนง่ายมากนะครับเหมือนหนูวาดโดยใช้ดินสอเลยหรือจะใช้โปรแกรม Pen Up ก็ได้นะครับมีแบบให้เลือกระบายสีเยอะเลยครับสามารถตั้งค่าการระบายสีเนี่ยไม่ให้ออกนอกกรอบได้ด้วยนะทำให้เด็กๆระบายสีได้ง่ายขึ้นส่วนใครที่ถามว่ารุ่นนี้รองรับคีย์บอร์ดของ Samsung ไหมตัวนี้จะไม่รองรับนะครับแต่เราก็ซื้อพวกคีย์บอร์ดยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมาใช้งานแทนได้เป็นการเชื่อมต่อทางบลูทูธนะฮะผมลองเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดของ Logitech แล้วนะครับสามารถใช้งานได้ดีเลยครับพิมพ์ข้อความได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยบอกได้เลยว่าพิมพ์งานส่งอาจารย์เนี่ยเป็นเรื่องชิวๆไปเลยครับส่วนวิธีการกดเปลี่ยนภาษานะครับกดปุ่ม Shift บวก Spacebar เท่านี้เองครับสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนอกจากนี้เรายังสามารถต่อเมาส์ไร้สายหรือจะมีสายก็ได้นะแต่ว่าจะต้องมีตัวต่อ โอ ที จี ด้วยนะครับเพียงเท่านี้ก็ไม่ต้องใช้มือไปเลื่อนหน้าจอแล้วครับสามารถใช้เมาส์เลื่อนได้เลยและเวลากดเลือกเนี่ยก็แค่ใช้เมาส์คลิกเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องใช้มือไปจิ้มหน้าจอแล้วและนอกจากนี้นะครับ Tab S หก Lite เนี่ยยังรองรับ Samsung DeX ด้วยนะได้ feel เหมือนคอม พี ซี เลยสามารถเปิดได้หลายแอปพลิเคชันเปิดได้หลายหน้าต่างด้วยครับส่วนการแคปหน้าจอเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีเลยนะแบบแรกก็คือการ crop ภาพเป็นไฟล์ GIF นั่นเองวิธีการทำนะครับเข้าไปที่การเลือกอัจฉริยะนะครับเลือกมาที่ GIF ซึ่งฟังก์ชันนี้ผมใช้บ่อยเลยนะเอาไว้ส่งไฟล์ให้เพื่อนๆนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกดบันทึกหน้าจอเพราะการบันทึกหน้าจอเนี่ยไฟล์มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยครับหรือจะเป็นการ crop ภาพโดยการวาดก็ได้นะทุกคนเลือกเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับจะวาดแบบไหนจะวงแบบไหนก็สามารถแคปได้ครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับทุกคนถือว่าได้มาแรงอยู่นะสำหรับชิปเซตนะครับได้เป็นตัว Exynos หนึ่ง สองแปดศูนย์ นะครับซึ่งการทำงานเนี่ยเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะ สอง หัวใหญ่เนี่ยเป็นตัว Cortex เอ เจ็ดแปด เลยนะ สอง หัว และอีก หก หัวเล็กนะครับเป็นตัว Cortex เอ ห้าห้า ทั้ง หก หัวเลย ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้เป็นตัว Mali จี หกแปด นะครับเรามาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างนะครับทุกคนแล้วบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยอาจจะเหมาะกับเกมที่ไม่ได้ใช้กราฟิกเยอะแยะอะไรมากมายนะครับอย่างเช่นพวก อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี อะไรแบบเนี้ยสามารถเล่นได้สบายๆเลยครับเรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือเกม พับ จี ครับซึ่งการตั้งค่ากราฟิกนะครับผมจะปรับตามนี้เลยครับกราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะครับในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ระดับสูงนะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับรุ่นนี้มี gyroscope มาให้ใช้งานด้วยนะผมว่าตัว gyro ตัวนี้นะครับคือมันดีงามมากเลยทุกคนลื่นมากนะครับการบังคับทิศทางการยิงเนี่ยทำได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวครับส่วน feeling การเล่นเกมเนื่องจากว่าเป็นการปรับกราฟิกแบบต่ำนะครับก็เลยเล่นได้ลื่นมากๆไม่มีอาการหน่วงเลยนะเวลาที่ซูมเป้าแล้ว pan ซ้าย pan ขวาตามติดศัตรูอะไรแบบนี้มันเห็นศัตรูได้ชัดมากเลยทุกคนเนื่องจากว่าหน้าจอมีขนาดใหญ่นะครับทำให้เห็นศัตรูได้ชัดมากยิ่งขึ้นส่วน feeling การ touch ของจอเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ดีไม่มีปัญหานะ touch ค่อนข้างง่ายมากนะครับบังคับทิศทางก็ง่ายตรงเนี้ยรู้สึกประทับใจมากๆถ้าเทียบคะแนนความลื่นนะเต็มสิบเนี่ยผมให้เกมนี้ไปที่ แปดจุดห้า คะแนนเลยครับเกมที่สองที่ผม test มาเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับกราฟิกต่างๆผมปรับสุดเท่าที่เกมมันจะปรับได้นั่นแหละทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับต้องบอกว่าสาวกเกม อาร์ โอ วี เนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันเล่นได้ลื่นมากๆอาการ lag แบบหนักๆเนี่ยเท่าที่ลองเล่นมายังไม่เจอเลยนะโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate เนี่ยร่วงลงมาแค่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เท่านั้นเองนะครับคือตอนที่ร่วงลงมาที่ ห้าสิบห้า เนี่ยมันลงมาแค่แป๊บเดียวนะแล้วมันก็ดีขึ้นไปที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ยสบายๆเลย frame rate อยู่ที่ หกสิบ นิ่งๆเลยครับส่วน feeling การ touch ของจอเนี่ยก็ยังคง touch ง่ายเหมือนกับเกม พับ จี นะ touch ติดมือดีมากๆสำหรับคะแนนความลื่นเต็ม สิบ เนี่ยผมให้เกมนี้ไปที่ เก้า คะแนนเลยครับต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแรม สี่ กิกนะครับแล้วในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับจะได้รอมมาที่ หกสิบสี่ กิกเท่านั้นเองนะแต่ว่ารอบนี้เพิ่มความจุมาให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยครับและยังสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ด้วยนะซึ่งรุ่นนี้รองรับการใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรุ่นนี้รองรับได้ สอง ความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยได้เป็น Android สิบสี่ นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็มีการครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หก จุดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดอีกเหมือนกันครับมาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหลังมีให้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่แปดล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ห้าล้านพิกเซลนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยความละเอียดของกล้องอาจจะไม่ได้เยอะนะตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับแต่พอได้ใช้งานจริงๆถ่ายจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าการถ่ายรูปถ่ายวิวถ่ายคนถ่ายได้ชัดเจนดีมากนะครับถ้าเป็นการถ่ายคนเนี่ยหมวด Beauty มีมาให้ใช้งานด้วยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองชมตัวอย่างภาพถ่ายกันครับ ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับทั้งวิดีโอกล้องหน้าและวิดีโอกล้องหลังเนี่ยสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับที่ผม test มาให้ทุกคนดูเนี่ยจะเป็นวิดีโอกล้องหลังนะครับที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เนาะต้องบอกว่าวิดีโอของเขาเนี่ยคือชัดมากนะสีสันค่อนข้างสมจริงนะครับถ่ายได้สว่างไม่มืดเลยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยแท็บเล็ตมันจะไม่ค่อยเก่งเรื่องงานวิดีโอนะแต่ว่ารุ่นนี้ถือว่าถ่ายได้ดีมากๆนะครับและเวลาที่เราเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยโอ้โหเกินคาดเลยนะวิดีโอค่อนข้างนิ่งอาการสั่นเนี่ยแทบไม่มีเลยครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าให้มาเยอะเลยนะอยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีก สี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับมาถึงเรื่องหน้าจอกันแล้วนะครับทุกคนนะเรามาดูกันหน่อย panel ของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับขนาดของหน้าจออยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ นะครับ สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ถือว่าดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube อะไรแบบเนี้ยสบายๆนะครับ จอคมชัดสีสวยมาก ส่วนในเรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ได้มาที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ส่วนแฟนๆของ Netflix เนี่ยคุณดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ แต่ว่าจอของเขาเนี่ยจะไม่รองรับในส่วนของ เอช ดี อาร์ นะ แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ คุณจะแบ่งเป็นแนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้นะครับ และยังสามารถสลับซ้ายสลับขวาได้ด้วยนะครับ บันทึกแอปคู่เอาไว้ที่หน้าจอหลักก็ได้ ส่วนในเรื่องของงานลำโพงนะครับ รุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน สอง ตัวนะครับ ระบบเสียงสเตอริโอเนาะ จูนเสียงโดย เอ เค จี อีกต่างหากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับเขามีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้ใช้งานด้วยนะ ก่อนที่คุณจะดูหนังเนี่ยยังไงก็อย่าลืมไปกดเปิดระบบนี้ด้วยละกันนะครับ รับรองได้เลยว่าเสียงเพราะมากๆ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เดือนมนอ่ำแสงอ่อนแรงเมื่อคิดถึงกัน ภาพความจำน้องยังผูกพัน อายคิดฮอดกันบ่น้อไอ้สายอายเอ๋ยหนาวลมพัดกาย
ทีนี้เรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องของเขา body ของเขาเนี่ยจะเป็นงานโลหะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมั่นใจในเรื่องของความคงทนแข็งแรงได้เลยนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยต้องบอกว่าบางเฉียบเลยนะ อยู่ที่ เจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับเอาเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราดูจากแนวนอนเนี่ยด้านล่างของตัวเครื่องจะว่างเปล่านะครับ ไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆทั้งสิ้นนะ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีลำโพงตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ช่องเสียบสายชาร์จเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ซิมได้และใส่เมมได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมีไมค์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีลำโพงตัวที่สองนะครับ มีไมค์ตัวที่สอง แล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้เขามีมาให้ใช้งานด้วย ใครที่ชอบเครื่องเล็กๆ พกพาง่ายนะครับ รุ่นนี้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน กระเป๋าของผมเนี่ยใบเล็กนิดเดียวเองนะ แต่ว่าเจ้าตัวแท็บ เอส หก Lite เครื่องนี้นะครับ สามารถยัดใส่กระเป๋าของผมได้เฉยเลยนะครับ หรือจะเป็นคุณผู้หญิงนะ กระเป๋าที่พกพาเนี่ยส่วนใหญ่จะใบเล็กๆใช่ไหม ก็สามารถพกพาเจ้าตัวแท็บ เอส หก Lite เครื่องนี้นะครับ ใส่กระเป๋าไปนั่นมานี่ได้อย่างสบายใจเลยครับสำหรับวันวางจำหน่ายนะครับ รุ่นนี้วางจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ samsung dot com และ Samsung Official Store นะครับ บน Shopee และ Lazada และร้านค้าออนไลน์ที่ร่วมรายการนะครับ โดยมีราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พิเศษในช่วงของโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนะครับสำหรับการสั่งซื้อ Galaxy Tab S หก Lite เนี่ยลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เท่ากับว่าได้ส่วนลดไป หนึ่งพัน บาทเลยนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Samsung Galaxy Tab S หก Lite สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าใครกำลังมองหาแท็บเล็ตที่ดีๆ สักเครื่องนึงเนี่ย รุ่นนี้เหมาะเจาะมากนะครับ ปากกาเขียนง่ายเขียนลื่นไม่หน่วงนะ และที่สำคัญเลยเนี่ย ปากกาไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานแบบข้ามวันข้ามคืนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะฮะ และปากกาของเขาเนี่ยยังสามารถที่จะแปลภาษาได้ด้วยนะครับ จากอังกฤษเป็นภาษาไทยจากไทยเป็นอังกฤษ หรือจะเลือกเป็นภาษาอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับที่รับชมแล้วก็ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ